สวัสดีค่ะ ผู้ที่ชื่นชอบในงานถักและรักในงานฝีมือทุกชนิดนะคะ วันนี้สาวน้ำมนต์ได้มีลายเสื้อสวยๆมาตามคำขออีกแล้วค่ะ นานมากเลยนะคะว่าจะสอนลายนี้ไม่ได้สอนสักครั้ง วันนี้มีโอกาสก็เลยหยิบมาสอนนะคะ ก่อนอื่นต้องขอใช้ชื่อคลิปนี้ว่าดอกกระดังงานะคะ เพราะว่าตัวลายดอกเนี่ยลักษณะคล้ายดอกกระดังงานะคะ ส่วนตัวและง่ายต่อการค้นหาคลิป เดี๋ยวเรามาดูวิธีถักกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง อุปกรณ์ที่เราเลือกใช้ในวันนี้เราใช้ไหมซัมเมอร์ขนาดเส้น สิบแปด ค่ะ หัวเข็มก็เกี่ยวไม่หลุดเป็นใช้ได้นะคะ อันนี้เราใช้ หนึ่งจุดสองห้า ถึง หนึ่งจุดเจ็ดห้า ก็ใช้ได้ค่ะ หรือเส้นไหมของเพื่อนๆมีเส้น สิบหก หรือขนาด ยี่สิบ ก็ใช้ได้นะ เพียงแค่เลือกใช้หัวเข็มให้มันแมทกันแค่นั้นเอง ก็จะมีกรรไกรก็จะมีตัวงอ ตัวงอหรือตัวมาร์ค ถ้าเพื่อนๆไม่มี ก็ใช้ไหมต่างสีนะคะ กัดไว้ตรงจุดเริ่มต้นเราจะได้ไม่งง เพราะว่างานตัวนี้ลักษณะเหมือนเหมือนกังหันนะคะ มันจะวนไปทำให้งงง่ายค่ะ งานตัวนี้มีทั้งหมดด้วยกันสิบแถวนะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีถักกันเลยค่ะ เราจะเริ่มคล้องไหมเป็นวงกลม เราจะขึ้นงานที่โซ่เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็ปักเข็มลงโซ่แรกที่เราขึ้นงานนะคะ ทำห่วงเล็กๆ ลักษณะนี้ค่ะ แล้วเราจะถัก X ลงไปในห่วงทั้งหมด เก้า หลัก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า จบแถวด้วย C ดึงผ่านกับ X หลักแรกที่เราขึ้นงานนะคะ ดึงผ่านไปเลย จบแถวที่หนึ่ง แถวที่สอง เราจะ X ลงในทุกหลักหลักละสองครั้งค่ะ จากเก้าแถวนี้ก็จะเป็นสิบแปดหลักนะคะ หลักละสองครั้ง หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ได้ครบสิบแปดหลักก็ C ดึงผ่านกับ X ตัวแรกที่เราขึ้นงาน ดึงผ่านค่ะ แถวต่อไปเราจะ X ลงบนทุกหลักนะคะ หลักละหนึ่งครั้ง หนึ่ง สอง สาม เดี๋ยวนะคะ ติด mark ไว้ด้วยสำหรับคนที่กลัวลืมนะคะ เราเริ่มตรงนี้ ใช้ไหมต่างสีก็ได้นะคะ ง่ายดี สามแล้วนะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ดึงตรงนี้ออก แล้วก็ C ดึงผ่าน จบแถวที่สามค่ะ ดึงผ่าน ต่อไปแถวที่สี่นะคะ เราจะถักโซ่สาม X ลงหลักถัดไป โซ่สาม X ลงหลักถัดไปวนรอบ ถักวนรอบเลยนะ แล้วก็มา C ดึงผ่านตรงนี้ ทั้งหมดจะได้สิบแปดห่วงค่ะ เราถักวนรอบจนมาถึงหลักสุดท้าย ห่วงที่สิบแปดนี้เราจะไม่ถักโซ่สามแล้วก็ X นะคะ เราจะถักโซ่หนึ่งแล้วพันเข็มหนึ่งครั้ง ปักลงตรงจุดเริ่มต้นตรงห่วงแรกเห็นไหมคะ ตรง X ตรงห่วงแรกเนี่ย ปักลงไปดึงขึ้นมามีสามห่วง ดึงผ่าน หรือเรียกว่า T นั่นเองค่ะ ห่วงที่สิบแปดเราจะจบแบบนี้นะ ต่อไปค่ะ เราจะเริ่มทำเป็นเกลียวแบบนี้แล้วนะ หรือเป็นพัดเล็กๆ ทั้งหมดจะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เราจะมีทั้งหมดหกแถวค่ะ เราจะเริ่มถักโซ่สาม หนึ่ง สอง สาม X ลงในห่วงแรก เราขึ้นงานตรงนี้นะคะ ให้เราใช้ mark ติดตรงห่วงแรกไว้เลย ใครไม่มี mark อย่าลืมใช้ไหมต่างสีนะคะ ใช้สีแดง สีเหลือง สีเขียวก็ได้ค่ะ ที่เป็นไหมที่ไม่ใช่สีชมพูหรือสีที่คุณถัก มันจะได้รู้ว่าเราเริ่มงานตรงนี้ เพราะงานลักษณะเป็นวนกังหัน มันจะง่ายต่อการลืมนะคะ เราจะได้ห่วงแรกด้วยโซ่ สาม x ห่วงที่สองก็โซ่ สาม x ลงห่วงถัดไป เราได้สองห่วงแบบนี้แล้วนะคะ แล้วให้เราเริ่มทำ F ลง X ข้างๆนี่ค่ะ เห็นไหมคะ เราปัก X ลงบนโซ่ แล้วให้เราทำพัดด้วย F สี่หลักลงบน X แถวที่แล้ว ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม ครั้งที่สี่ เราจะได้ F สี่หลักหรือเป็นพัดเล็กๆนะคะ อยู่บน X ของแถวที่แล้ว เสร็จแล้วให้เรา X ลงห่วงถัดไปค่ะ แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็เริ่มทำโซ่สาม X สองห่วงนะคะ หนึ่ง สอง สาม X ลงไปครั้งที่หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม X ลงไปครั้งที่สอง พอได้ห่วงเล็กๆแบบนี้สองครั้ง เราก็เริ่มทำพัดด้วย F สี่หลักลงใน X ของแถวที่แล้วค่ะ เนี่ยลงเหน็บตรงนี้เลย F หนึ่ง สอง สาม สี่ ได้ครบสี่ครั้งให้ X ลงบนห่วงถัดไป ค่อยๆดูนะคะ ต่อไปก็เริ่มทำสองห่วงแล้วก็พัด อีกครั้งค่ะ หนึ่ง สอง สาม X ห่วงที่หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม X เราได้สองห่วง ก็เริ่มทำพัดลงบนนี้เลยค่ะ บน X แถวที่แล้วสี่ครั้ง ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม ครั้งที่สี่ ครบสี่หลัก ก็ให้มา X ลงบนห่วงถัดไป ค่อยๆดูนะคะ ให้ถักบนไปโดยรอบ เดี๋ยวเรามาเจอกันตรงจุดจบแถวค่ะ เราถักจนมาถึงพัดตัวสุดท้ายแล้วนะคะ F สี่หลักลงไป เสร็จแล้วไอตัวพัดตัวสุดท้ายนี่นะคะ ให้เราปักลงไปตรงเห็นไหมคะ ที่เราจบงานแถวที่แล้วเนี่ย โซ่หนึ่งแล้วก็พันเข็มหนึ่งครั้ง แล้วก็ดึงผ่านเหมือนตัวทีใช่ไหมคะ ให้เราปักเข็มลงไปเลย ดึงผ่าน ให้เช็คงานเราจะได้พัดนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เราจะได้พัดทั้งหมดหกตัว เสร็จแล้วแถวต่อไปนะคะ เราก็จะถักวนเป็นก้นหอยเลยค่ะ เดี๋ยวดึงไอ้ตรงตัวนี้ออกก่อนก็ได้ จะได้เห็นงานชัดๆ นี่นะคะ เราจบงานแบบนี้ พัดสองห่วง พัดสองห่วง วนรอบนะคะ ให้ได้ลักษณะนี้ค่ะ ในแถวต่อไปนะคะ เราจะถักวนเป็นก้นหอยไปเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ในแถวนี้เราจะขึ้นต้นด้วยโซ่สี่ค่ะ X ลงไป ในห่วงถัดไปค่ะ ครั้งที่หนึ่ง แล้วก็ ปักไว้ที่เดิม งานเริ่มจุดนี้นะคะ โซ่สี่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็นับ หนึ่ง สอง ปัก X ลงบนหลักที่สามของพัดตัวแรกนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้ห่วงด้วยโซ่สี่ เห็นไหม ห่วงแถวที่แล้วเป็นโซ่สาม แถวนี้จะเพิ่มมาเป็นโซ่สี่ เสร็จแล้วพอได้สองห่วง เราก็ให้ F สี่หลักทำพัดนะคะ ลงข้างๆเนี้ย หรือตรง X แถวที่แล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ได้ F สี่หลักก็ X ลงในห่วงถัดไป เสร็จแล้วก็โซ่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห่วงที่หนึ่ง โซ่สี่ ห่วงที่สองนี่ก็ปักบนหลักที่สามของพัด หนึ่ง สอง สาม ปักไปเลย ได้สองห่วงก็ทำพัดแบบนี้ค่ะ งานมันจะซ้ำๆวนไปนะคะ ได้ครบสี่หลักก็ X ลงในห่วงแรก ทีนี้ก็เริ่มขึ้นต้นใหม่ โซ่สี่ X โซ่สี่ X นะคะ ครั้งที่หนึ่งลงตรงนี้ ห่วงที่สองก็ลงบนหลักที่สามของพัด แล้วข้อสังเกต พอลงบนหลักที่สามเสร็จแล้วเราก็เริ่มปักพัดตัวต่อไปลงข้างนี้เลยค่ะ หรือลงบน X แถวที่แล้วนะ ถักวนไปโดยรอบ เดี๋ยวเรามาเจอกันตรงจุดเริ่มงานค่ะ ถักวนรอบจนมาถึงจุดเริ่มงาน พัดตัวสุดท้ายก็ลงตรงนี้เลย ได้ครบสี่หลัก ก็ให้ X ลงบนห่วงที่เรามาร์กไว้นี่นะคะ นี่เลย เดี๋ยวดึงตัวนี้ออกจะได้เห็นงานชัดๆอีกแล้ว มันก็จะเริ่มชัดเจนขึ้นมาแล้วนะคะ พัดสองหลัก พัดสองหลัก เห็นไหมคะ เนี่ยมันจะได้เป็นสองหลักหรือสองแถวนั่นเองค่ะ ทั้งหมดเราจะได้หกตัวนะ แถวต่อไป จากที่เราทำโซ่สี่แล้วใช่ไหมคะ เราจะทำโซ่ห้าแล้วนะ แถวนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า X ห่วงที่หนึ่ง ปักไว้เหมือนเดิมค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห่วงที่สองก็เหมือนเดิมนะคะ เหมือนแถวเมื่อกี้เลยนับ หนึ่ง สอง สาม ปักลงบนหลักที่สามของตัวพัด พอได้สองห่วงเราก็จะทำพัดเหน็บลงใน X ตรงนี้เลยค่ะ F ลงไปบน X สี่ครั้ง แบบนี้นะ หนึ่ง สอง สาม อันนี้คือพัดตัวที่สามหรือแถวที่สามแล้วนะ เสร็จแล้วก็ให้ X ลงบนห่วงแรก แล้วเราก็เริ่มทำโซ่ห้าห่วงที่หนึ่ง โซ่ห้าห่วงที่สอง แล้วก็ทำพัด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า X ห่วงที่หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า X ห่วงที่สองลงบน F ตัวที่สาม หนึ่ง สอง สาม ปัก X ลงไปค่ะ ได้สองห่วง ก็ทำพัดตัวที่สาม ด้วย F สี่หลักลงบน X แถวที่แล้ว นี่นะคะ ได้ครบสี่หลัก ก็ให้ X ลงห่วงถัดไป แล้วก็เริ่มทำวนเหมือนเดิมเลยค่ะ แถวนี้ก็อย่าลืมว่าเป็นโซ่ห้านะคะ X พอสองห่วงเสร็จแล้วก็ทำพัด เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกครั้งตรงพัดแถวสุดท้ายค่ะ พัดตัวสุดท้าย จบก็มาเหน็บ X ลงบนห่วงแรกที่เราขึ้นงาน อันนี้ก็ปลดออกเลย จะได้เห็นชัดๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ งานเราได้สามแถวแล้วนะคะ ไอ้ตรงตัวพัดเนี่ย จะเห็นได้ว่าไอ้ตรงตัวพัดก็ยังคงจะเป็น F สี่หลักอยู่เหมือนเดิม เพียงแต่จะเพิ่มแค่โซ่ อย่างแถวต่อไปนะคะ มันก็จะเป็นโซ่หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก X ลงในห่วงถัดไป แล้วก็ปักมาร์กไว้ เห็นไหม ถ้าไม่ปักนี่ก็งงได้นะคะ เนี่ย เราเริ่มงานแถวต่อไปตรงนี้ ห่วงนี้ โซ่หก X ห่วงที่สอง โซ่หก แล้วก็ X ค่ะ นับเหมือนเดิม หนึ่ง สอง สาม ปักลงบนหลักที่สาม ได้สองห่วงแล้วใช่ไหม เราก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ ที่ที่ผ่านๆมาเนี่ย พัด X ลงไปตรงนี้ หรือเหน็บลงข้างๆตรงนี้เลย นี่เห็นไหม ข้อสังเกตง่ายๆเลย มันจะได้วนสวยนะคะ ตัวพัดเล็กๆนี่ก็คือ F สี่หลักเหมือนเดิม แล้วก็ X ลงในห่วงถัดไป อีกหนึ่งครั้งค่ะ โซ่หก สองห่วง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก X ห่วงที่หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก X ที่สอง ลงในหลักที่สามของพัด พอได้สองห่วง พัดลงใน X ตรงนี้เลย สี่หลัก ด้วย F ไม่มีอะไรมากค่ะ ทำเหมือนกันวนไปนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันเหมือนเดิมตอนจบแถว พัดตัวสุดท้าย X ลงตรงมาร์คที่เราปักไว้ค่ะ นี่ ในแถวนี้ก็จะได้พัดหนึ่ง สอง สาม สี่ เห็นไหมคะ มันจะได้พัดสี่ตัวทุกแถวเลยนะ แถวต่อไป เราก็ขึ้นงานเหมือนเดิมค่ะ เพียงแต่จากโซ่หกก็จะเป็นโซ่เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ถักเหมือนเดิมนะคะ ใครเซียนแล้วไม่ต้องถอดไอ้ตัวนี้ก็ได้ค่ะ เพียงแค่ว่าอันนี้เราทำให้ดูเพื่อความชัดเจนของงาน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โซ่เจ็ด แล้วก็ห่วงที่สองลงที่เดิม ในหลักที่สามของพัดนะคะ ทีนี้ก็เริ่มทำพัดเนี่ยค่ะ งานมันก็จะวนไป เพียงแค่ว่าโซ่เจ็ดนี่ เดี๋ยวแถวต่อไปก็โซ่เจ็ดนะคะ แถวสุดท้ายเนี่ย นี่ค่ะ ไม่มีอะไรมาก จบ แล้วก็โซ่เจ็ด หนึ่งห่วง สองห่วง แล้วก็ทำพัดนะคะ วนไปจนจบแถวเหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันตรงนี้ ถักมาจนจบแถวเหมือนเดิมนะคะ พัดลงไปตัวสุดท้าย จบด้วย X ลงในห่วงแรกที่เราติดมาร์กเหมือนเดิม ต่อไปนะคะ แถวสุดท้าย แถวที่หกของพัด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แถวที่หกของพัด หรือแถวที่สิบของทั้งดอกที่เราถักมานะคะ ในแถวนี้เราจะถักโซ่เจ็ดซ้ำอีกหนึ่งครั้งค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะคะ แถวที่แล้วเป็นเจ็ด แถวสุดท้ายก็จะเป็นเจ็ดนะคะ ห่วงที่หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ห่วงที่สองก็ปัก หนึ่ง สอง สาม ลงบนหลักที่สามของแถวที่แล้ว แล้วก็พัดตัวที่หนึ่ง X ลงห่วงถัดไป นี่นะคะ แถวสุดท้าย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก จะได้พัด เป็นทั้งหมดหกตัวแบบนี้ค่ะ ต่อไปก็เริ่มทำโซ่เจ็ด x สองห่วง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นี่ค่ะ ก็เริ่มทำวนไปโดยรอบเลยนะ แล้วก็ติดพัดที่เดิมตรงนี้ ถักวนไปนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกครั้ง ตรงจุดจบแถวค่ะ ถักมาจนจบแถวนะคะ ในพัดตัวสุดท้าย ก็ F ลงไปสี่ครั้ง ในแถวสุดท้ายนะคะ ให้เรา X ลงไปในนี้หนึ่งหลัก จบ เราจะจบงานนะคะ ดึงอันนี้ออกก่อน จบงานด้วยโซ่เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็ให้นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ปักเข็มลงไปบนหลักที่สี่ของโซ่นะคะ จบแถวแบบนี้ค่ะ เนี่ย มันจะได้เหลือในแถวสุดท้ายมันจะได้เหลือสองช่อง สองช่อง ขั้นได้สองช่องแล้วก็พัดนะคะ เหมือนกับทุกล็อกงาน เราจะได้ไอตัวเกลียวๆเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ให้เช็คงานนะคะ ไอตัวช่องระหว่างตรงนี้ก็จะเหลือสองช่องเหมือนกันทุกดอกนะคะ เสร็จแล้วก็ให้ตัดไหมเก็บงานให้เรียบร้อย งานที่ได้ของเราก็จะออกมาเป็นลักษณะนี้ค่ะ ลายนี้น่ารักดีนะคะ หลังจากเราได้ดอกที่หนึ่งเสร็จเรียบร้อย ตัดเก็บปลายไหมแบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปเราจะสาธิตการเชื่อมดอกที่สองเข้ากับดอกนี้ ตามแพทหรือตามผังงานที่เราแปะไว้ตอนนี้ให้แคปจอเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะลงมือทำให้ดูนะคะ เราจะเชื่อมเข้าไปจุดนี้ค่ะ จุดตรงโซ่เนี่ย จุดที่หนึ่ง จุดที่สองก็คือพัดหรือ F หลักแรก จุดที่สามก็คือพัดหลักที่สาม เสร็จแล้วเราก็จะถักโซ่สามแล้วก็เอามาเชื่อมกับจุดนี้เป็นจุดที่สี่ สรุปแล้วเราจะเชื่อม หนึ่ง สอง สาม สี่ จุดนะคะสำหรับดอกถัดไป ดอกถัดไปก็ถักเหมือนกันหมดทุกประการตั้งแต่ต้นที่เราสอนมานะคะ อันนี้คือจุดเริ่มงานใช่ไหม ก่อนจะถึงจุดเริ่มงานเนี่ย เราถักได้โซ่เจ็ด x ห่วงแรกนะคะ พอห่วงที่สองเราจะไม่ถักโซ่เจ็ด เราจะถักแค่โซ่สาม แล้วก็ไปหยิบงานค่ะ จุดที่บอกเมื่อกี้เนี่ย ไม่ใช่จุดนี้นะ ห่วงนี้ค่ะ ห่วงใกล้ๆพัด หรือจุดนี้ก่อนก็ได้เนี่ย ห่วงใกล้ๆพัด พัดแล้วก็ห่วง เห็นไหมคะ หรือจุดนี้ก็ได้ พัดแล้วก็ห่วง จุดไหนก่อนก็ได้นะคะ สำหรับงานชิ้นแรก เราจะเริ่มจากจุดนี้ก่อน พอได้โซ่สามของชิ้นที่สองแล้วใช่ไหมคะ เราก็ X ลงไปในโซ่เจ็ด เอานิ้วก้อยหนีบไว้ค่ะ งานเราจะได้ไม่บิดนะ เสร็จแล้วก็ถักต่อโซ่สาม แล้วก็มาปักลงบนพัดในหลักที่สามที่เรากำลังถักเนี่ย หนึ่ง สอง สาม ปักลงไป ปัก X ค่ะ นี่เห็นไหมงานก็จะเริ่มเชื่อม เสร็จแล้วก็ให้ถักพัดตัวสุดท้ายนะคะ อันนี้เห็นไหมจุดเริ่มงานที่เรามาร์กไว้ พัด F ครั้งที่หนึ่ง แล้วก็ปล่อยชิ้นนี้ค่ะ แล้วก็ไปหยิบชิ้นที่หนึ่งมา หลักแรกเห็นไหมเนี่ย ปักลงไป ดึงผ่าน แล้วก็มา F พันเข็มเลยค่ะ มาถักพัดหลักที่สอง ค่อยๆดูนะ แล้วก็หลักที่สาม พอหลักที่สามปล่อยชิ้นนี้ แล้วก็ไป C ดึงผ่าน กับหลัก เว้นหนึ่งหลักนะ แล้วก็ไปปักในหลักที่สาม ดึงผ่าน ปล่อย แล้วก็มาถักหลักที่สี่ ลงในพัดของเรา เราก็จะได้พัดทั้งหมดสี่หลัก เสร็จแล้วให้เราจบพัดตรงนี้ก่อนด้วย X นะคะ X ลงไปในห่วงแรกที่เราเริ่มงานเนี่ย นี่ เสร็จแล้วโซ่สาม เราจะเอาไปเชื่อมกับตรงโซ่เจ็ด เห็นไหมที่บอกเนี่ย X ลงไป โซ่สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ในโซ่ที่สี่ของชิ้นที่สองนะคะ ดึงผ่าน ล็อกหนึ่งครั้ง นี่ค่ะ ตัดไหมได้เลย อันนี้ดึงออกเลยเนาะ จะได้เห็นงานชัดเจน นี่ค่ะ งานเรามันก็จะเริ่มเชื่อมกัน เห็นไหมคะ จะเห็นได้ว่า พัด เราจะเชื่อมจุดนี้ เห็นไหม แล้วก็พัด เราจะเชื่อมไปจุดนี้หรือห่วงนี้นะคะ ห่วงใกล้ๆพัดเนี่ย ถ้าเราเชื่อมจุดนี้ก็พัด เราจะเชื่อมจุดนี้กับจุดนี้ เห็นไหม ถ้าเราเชื่อมจากจุดนี้ ตัวพัด เราก็จะเป็นห่วงนี้ ห่วงนี้ ห่วงที่ใกล้พัดนะคะ ไม่ใช่ห่วงนี้นะ ไม่ใช่ห่วงนี้ด้วย ห่วงนี้ค่ะ แล้วเชื่อมตัวพัดก็จะเชื่อมหรือ C ดึงผ่านไปกับพัดตัวแรกหรือ F ตัวแรก แล้วก็ตัวที่สามนะคะ ให้ได้ลักษณะนี้นะ ตัดเก็บปลายไหมให้เรียบร้อย ต่อไปเราจะสาธิตดอกที่สามเชื่อมกับดอกที่สองนะคะ วิธีถักก็เหมือนกับดอกที่สองเชื่อมเข้ากับดอกที่หนึ่งเมื่อกี้ ให้เราเว้นหนึ่ง สอง ตรงนี้ก็หนึ่ง สอง เห็นไหมคะ มันจะเหลือตรงนี้ เราจะเชื่อมเข้าไปจุดนี้ค่ะ พัด แล้วก็ห่วงนะคะ หนึ่ง สอง สาม ตรงนี้ค่ะ เหมือนเดิมดอกที่สามจุดเริ่มต้นอยู่ตรงนี้ อันนี้คือพัดตัวสุดท้ายจะลงตรงนี้นะคะก่อนที่จะถึงตัวสุดท้ายเราได้ถักโซ่เจ็ดแล้วก็ได้ห่วงหนึ่งห่วงแล้วใช่ไหม พอครั้งที่สองเนี่ยเราจะไม่ถักโซ่เจ็ดเราจะถักโซ่สาม เสร็จแล้ว ก็ไปหยิบงานตรงตำแหน่งนะคะอย่าลืมว่านับเป็นแฉกนะคะเว้นหนึ่งแฉกสองแฉกเห็นไหมแล้วก็เว้นหนึ่งห่วงด้วยเราจะมาจับห่วงนี้ค่ะ หยิบขึ้นมา แทงจากด้านหลัง X แล้วก็โซ่สามเอานิ้วก้อยหนีบไว้นะ นิ้วก้อยนิ้วนางเนี่ยหนีบไว้งานจะได้ไม่บิดไปบิดมา เสร็จแล้วก็ให้มา ปักลงบนหลักที่สามปัก X ค่ะ ลงบนพัดตัวสุดท้าย แล้วก็พัดตัวสุดท้ายก็ลงตรงนี้ค่ะเห็นไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าพัดแถวที่หกนี่จะลงตรงนี้ ตัวที่หนึ่ง เสร็จแล้วไปปัก กับจุดนี้นะคะ ของ ดอกที่สอง ปักลงไป ดึงผ่าน แล้วก็กลับมาถัก ตัวที่สอง ตัวที่สาม พอตัวที่สามเราก็ไปดึงผ่าน กับพัด ของดอกนี้นะคะเว้นหนึ่งหลักเราปักลงหลักนี้ค่ะ นี่ ตำแหน่งตรงตำแหน่งเลยนะดึงผ่าน ปล่อยแล้วเราก็มาถัก F ตัวที่สี่ ดอกนี้เราก็จะได้พัดครบทั้งหกแถวเสร็จแล้วเราก็ X X ลงจุดเริ่มงานเห็นไหม X ลงไป จุดสุดท้ายค่ะหนึ่ง สอง สาม แล้วเอาไปเชื่อม กับโซ่เจ็ด ของดอกที่สอง X ลงไป หนึ่ง สอง สาม แล้วให้เอามา สี่ ดึงผ่านกับด้านหน้าหรือดอกที่สามที่เรากำลังถักนะคะนับหนึ่ง สอง สาม สี่ปักเข็มเข้าไปในโซ่ที่สี่ ดึงผ่าน ล็อกหนึ่งครั้งได้โซ่หนึ่งตัดไหมค่ะ เก็บปลายไหมให้เรียบร้อย นี่ค่ะเก็บปลายไหม หรือใครจะใช้เข็มสอยก็ได้นะคะ ถนัดใครถนัดมันนะ เนี่ยพลิกกลับไปกลับมาเก็บซ่อนไปตามซอกโซ่งานขอให้อันเนี้ยนะคะไว้ด้านหลังเดี๋ยวเรามาตามเก็บให้เรียบร้อยกว่านี้นะจะให้ดูงานทั้งสามดอกค่ะ เราก็ได้ถักทั้งสามดอกนะคะ ลักษณะจะเป็นอย่างนี้มันจะเชื่อมกันเห็นไหมเนี่ย ถ้าลายผิดมันจะไม่ต่อเนื่องกันนะคะ ให้ถักวนไปเป็นวงกลมเราจะถักช่วงอกก่อนเนาะเสื้อตัวนี้สาวน้ำมนต์จะถักสามสิบแปดนะคะตามแบบสามสิบแปด สี่สิบก็ใส่ได้ค่ะสามสิบหกก็ใส่ได้นะคะเราจะถักประมาณสิบดอกนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปเพื่อความยาวของคลิปจะได้ไม่ยาวเกินเราจะเชื่อมงานเป็นวงกลมดอกสุดท้ายกับดอกแรกเข้าด้วยกันนะคะสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวน้ำมนต์ได้ทำคลิปดีๆมาแบ่งปันเพื่อนๆด้วยนะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ